สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Me De Channel สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นโต๊ดสองตัวบนประจำงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้เป็นเช้าของวันที่ วันที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ยวันที่ยี่สิบใช่ไหมยี่สิบ ตุลาคมตรงกับวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าเป็นวันครูเลยนะคะ วันพฤหัสนี้ อาจารย์จะนำสูตรโต๊ดสองตัวบนมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมเช่นเคยนะคะ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มมาดูตัวเลขกันเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะ สมาชิกใหม่ก็เข้ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เพิ่มเติมอีกหลายท่านเลยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณท่านผู้ชมที่ช่วยกดกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี จังหวัดน่านนะคะที่ สนับสนุนให้อาจารย์นั้นไป รักษาดวงตานะคะอาจารย์ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี จังหวัดสตูลด้วยนะคะ อาจารย์ยังไม่เคยไปเลยนะคะ จังหวัดสตูลนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเอ่อ เอ่อแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ ต่างประเทศด้วยนะคะ อาจารย์ยินดีต้อนรับนะคะเป็นลูกศิษย์ทุกๆท่านเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะของของโต๊ดสองตัวบนนะคะ เป็นสูตรนะคะของ เอ่องวดที่แล้วอาจารย์วางสูตรแบบนี้ไปให้นะคะ ตัวเลขเลยนะคะ อาจารย์จัดให้เป็นตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เอ่อของ ของงวดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาไล่เรียงกันนะคะ มาดูที่มาที่ไปของตัวเลขก่อนนะคะ อาจารย์จะวางสูตรนี้สูตรเดียวเพียวๆไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะจะตามไปด้วยสูตรสูตรอมตะตลอดชีพนะคะท่านผู้ชมขอมานะคะ ดูของงวดที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์วางให้เป็นอยู่ในเด่นบนชัวร์จริงนะคะท่านผู้ชม อันนี้คือของของของวันที่ สิบหก ตุลานะคะ เป็น เด่นบนชัวร์จริงนี่นะคะ อันนี้เลยนะคะ ที่อาจารย์ทำไปให้ก็คือ คือเอาหน้านี้นะคะแผ่นนี้นะคะทำเป็นคลิปของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะของเด่นบนชัวร์จริงงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เลือกสองนะคะตรงเลขสองนี้ที่ไปชนกับหลักร้อยนะคะเออสูตรนี้กับหลักร้อยพร้อมใจกันหลุดเลยนะคะท่านผู้ชมก็เลยตรงเด่นบนชัวร์จริงก็ตรงนี้ก็เลยได้ไปแค่เลขหกนะคะคือได้ตัวนี้ไปนะคะตัวนี้เข้านะคะไอ้สูตรนี้หลุดนะคะแล้วก็ของลับแลนี้ก็ชนกันที่หกนะคะเพราะฉะนั้นตรง ของสูตรลับแลของลับแลกับเด่นบนชัวร์จริงนี่ประสานกันก็ได้ไปหนึ่งดาวนะคะจริงๆอาจารย์จัดให้ไปแค่สองดาวนะคะตรงนี้ ว่าน่าจะเข้าสองตัวก็คือเลขสองกับเลขหกนะคะ แล้วก็ไปเอาเลขศูนย์นะคะของหลักสิบมาใส่นะอาจารย์ก็วางไปให้นะคะเนี่ยของ ของ เขาเรียกอะไรคะเด่นบนชัวร์จริงของวันที่สิบหกตุลานี่อาจารย์ให้แค่ชุดนี้ชุดเดียวเลยนะคะ สองศูนย์หกแล้วก็ สองตัวก็ให้ศูนย์หกนะคะอันนี้ออกมานะคะที่สองศูนย์หก ออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมนะมันก็ ถือว่าชุดชัวร์จริงนี่ที่อาจารย์ให้ไปแค่สองศูนย์หกนี่ก็ประสบความสำเร็จถูกไปนะคะ ก็จะมีที่ที่มาที่สิบหน่วยนี่นะคะเห็นไหมคะศูนย์ศูนย์ศูนย์นะตรงนี้อาจารย์ยังไม่ได้สอนให้เลยนะตรงนี้ยังไม่ได้ทำให้เลยนะคะเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในเด่นบนชัวร์จริงทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมี เอฟ ซี ขอนะคะเป็น สูตร อมตะตลอดชีพนี่นะคะที่อาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะอาจารย์เขียนบอกว่าเออมันมันเข้ามางวดที่ออกหกหกเก้านะคะอันนี้ที่คุณกัญชัยได้ไปสามตัวตรงนี้นะคะ ก็ หกหกเก้านะคะตรงนี้ก็มาสองตัวเลยแล้วงวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกว่ามันมาแล้วแล้วมันไปชนหกเนี่ยค่ะหกเราได้ที่หน่วยนะคะงวดที่แล้วตัวเดียวเลยนะคะเนี่ย แล้วมันน่าจะมาได้ถึงสองตัวนะคะศูนย์อ่ะ ที่ไปชนตรงสิบหน่วยนะคะก็ตรงนี้อาจารย์ก็ คิดว่ามันน่าจะมาเป็นสองตัวตรงนี้เป็นสิบนะคะเป็นหน่วยแต่ให้ไปที่สองศูนย์หกเลยนะคะท่านผู้ชมเออสองศูนย์หกมันก็ที่อาจารย์ฟันให้ไปก็ไม่เข้านะคะไม่เข้าเลย เข้าแค่เข้าแค่สองตัวเองนะคะเข้าแค่ศูนย์กับหกนี่เท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวลองมาตามดูตัวเลขของงวดนี้นะคะว่ามันจะมาในลักษณะแบบไหนนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลอง คัดสูตรของของงวดนี้ดูนะคะ แล้วใครอยากจะดูเด่นบนชัวร์จริงกับ ลับแลแล้วก็อมตะตลอดชีพนะคะจะอยู่ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ ก็กดติดตามนะคะและช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ อ่าทีนี้เรามาเริ่มดูสูตรนะคะซึ่งจะเป็นสูตรโต๊ดสองตัวบนนะคะ ลองมาพิจารณาที่ตัวเลขกันก่อนนะคะสำหรับงวดแรกเลยนะคะ จะได้ทั้งหมดนะคะมันได้ตัวเลขที่ไม่ซ้ำกันใช่ไหมคะเราก็สามารถจับเป็นคู่โต๊ดนะแต่อาจารย์จะจับโต๊ดให้ทุกทุกงวดเลยนะคะเออมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเดี๋ยวค่อยๆดูไปเลยนะ เดี๋ยวก็ เอฟ ซี ที่ดูเออเป็น เอฟ ซี เก่านะคะก็เข้าใจอยู่แล้วแหละนะคะแต่ เอฟ ซี ใหม่เขายังไม่เข้าใจนะคะเขาเพิ่งอาจจะเข้ามาชมช่องอาจารย์เป็นครั้งแรกอาจารย์จะให้ดูนะคะว่า สี่คู่นี้นะคะ เอ่อหวยมันออกมาที่อะไรคะสามสองเจ็ดนี่ใช่ไหมมันก็จะมันจะเจอคู่สองเจ็ดอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือจะได้เป็นคู่ท้ายเลยนะคะ ชุดแรกนี่นะคะได้เป็นคู่ท้าย อ่าก็ถือว่าเข้าไปนะคะใน ในคู่ท้ายนี่ต่อมาดูงวดที่สองเลยนะคะ งวดที่สอง เอ่อออกมาที่สามศูนย์เจ็ดนะคะ เรามาหาดูตัวศูนย์เจ็ดนะคะเราก็จะเจอในคู่นี้นะคะอยู่คู่ท้ายเหมือนกันนะคะศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่เลยนะคะ แต่ในที่นี้อาจารย์ตั้งชื่อสูตรนี้ว่า สูตรโต๊ดสองตัวบนนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มาเป็นท้ายทุกงวดนะคะมันมาไปทั่วเลยนะคะท่านผู้ชมลองดูก่อนนะดูงวดที่สามนะคะ ออกมาที่เจ็ดหกหนึ่งนะคะอ่าเราก็จะได้คู่เจ็ดหกนะคะคู่นี้ซึ่งเป็นคู่หน้านะคะคู่หน้า นี่ค่ะ อ่า ต่อมาเป็นงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่มันก็จะ ได้มาเป็นเออออกออกที่สองห้าแปดนะคะก็จะอยู่ที่คู่หน้าเหมือนกันนะคะเนี่ยคู่หน้าแหละ คู่ท้ายมาสองงวดนะคะแล้วก็คู่หน้าอ่าสองงวดแหละ นี่ค่ะ ต่อมานะคะงวดที่ห้า อ่าออกสองสามห้านะคะตรงสองสามนี้ก็อยู่ที่คู่หน้านะคะ ต่อมานะคะงวดที่หก ศูนย์หกแปดนะคะท่านผู้ชม ศูนย์หกแปดดูศูนย์หกก็ไม่มีนะคะ ศูนย์แปดก็ไม่มีนะคะแล้วก็หกแปดก็ไม่มีเลยนะคะงวดนี้ก็เลยผิดไปนะคะอ่าแต่เรามาดูนะคะมีเลขหกนะคะอยู่ในตัวสูตรทั้งสองสูตรนี้เลยก็แสดงว่าหลุดในคู่โต๊ะแต่มาเข้าตัววิ่งนะคะเข้าตัววิ่งก็คือตรงนี้เลยนะคะได้ได้เลขหก สูตรที่หนึ่งก็ได้เลขหกสูตรที่สองก็ได้แค่เลขหกนะคะเนี่ยถ้ากรณีนะคะถ้าแต่ละงวดเราทำมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะมันจะค่อนข้างเอ่อยากซะหน่อยนะคะยากนะแต่ว่าถ้ายากนะคะเราก็ลองเสี่ยงเป็นคู่โต๊ดดูนะคะบางทีบางทีบางงวดมันเข้านะคะลักษณะแบบตัวแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะอันนี้เป็นงวดแรกนะคะที่ตัวเลขมันเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะคะเหมือนกันเลยนะคะพอบวกได้อะไรแล้วเราลดแต้มไปแบบนี้นะคะแล้วก็ได้มาแบบนี้นะคะก็แสดงว่าตัวสูตรไม่หลุดนะคะแต่คู่โต๊ดนี่หลุดเลยนะคะหลุดเป็น เป็นงวดแรกเลยนะคะที่หลุด ต่อมานะคะเรามาดูงวดที่เจ็ดนะคะงวดที่เจ็ดเดี๋ยวอาจารย์หมดหมดแล้วนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าใหม่ก่อนนะคะ อ่ะอันนี้เราเริ่มมาดูงวดที่เจ็ดเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะคะ งวดที่เจ็ด อ่านี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะมันเหมือนงวดงวดเมื่อกี้เลยนะคะงวดที่เจ็ดนี่ก็ได้ เอ่อเก้ากับแปดแล้วก็เก้ากับแปดเลขซ้ำกันนะคะแต่อาจารย์ก็ไขว้ไขว้คู่ไว้ให้ตามปกตินะคะออกมาที่หนึ่งห้าเก้านี่ก็เข้าไปที่ตัววิ่งเลขเก้านะคะคู่โต๊ะที่อาจารย์จัดไว้ให้นี่ก็ไม่เข้านะคะหลุดนะคะ หลุด ก็แสดงว่าเข้าวิ่งตรงนี้เข้าที่เลขเก้านะคะมาที่หลักหน่วย ค่ะ นะคะ ต่อมานะคะ งวดที่ งวดที่แปดนะคะงวดที่แปด เอ่อ ออกมาที่สามศูนย์แปดนะคะเรามาดูซิมีคู่ไหนบ้างอ่ะเจอคู่สามกับคู่แปดนะคะตัวสามกับตัวแปดอยู่คู่นี้นะคะก็เท่ากับว่ามาเป็นคู่ทางนะคะท่านผู้ชมเนี่ยคู่ทางนะสามกับแปด คู่นี้เลยนะ อ่ะเห็นไหมคะมีคู่หน้าคู่ท้ายแล้วก็คู่ทางเลยนะคะแล้วก็ตัววิ่งมีครบหมดเลยนะคะสำหรับสูตรนี้ที่อาจารย์นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ต่อมามาดูงวดที่เก้าเลยนะ ออกมาที่ห้าเก้าเจ็ดนะห้าเก้าเจ็ดนะคะเราก็จะมาเจอคู่อ่าตรงนี้ค่ะเจ็ดกับห้านี่สองตัวนี้ ก็มาตรงนี้นะคะเจ็ดกับห้า ค่ะนะ ก็เป็นคู่ทางเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมนะคู่ทางอีกแล้วนะต่อมาดูงวดที่ที่สิบเลยนะคะ ก็ได้ทั้งหมดสี่คู่เนี่ยแหละค่ะออกมาที่ เก้าศูนย์ห้านะคะเราก็จะเจอคู่เก้ากับห้านะเป็นคู่ทางอีกแล้วค่ะ ก็คือมาที่หลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะ เราก็พยายามไปหาสูตรเดินดีๆนะคะถ้าได้แบบสองตัวก็ดีนะคะเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์มีนะคะทำแบบสองตัวนี้ค่อนข้างหลายสูตรเลยนะคะแต่ว่า มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้ามันมาซ้ำล็อกกับที่เราจัดเนี่ยมันจะเอามาไขว้คู่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเผื่อมันมาที่ตัวตัวชนเราก็จะเสียสิทธิ์นะคะแต่ในที่นี้อาจารย์ก็มองไว้แล้วละค่ะหนึ่งสูตรนะคะแต่มันอาจจะต้องเป็นสามตัวนะคะท่านผู้ชม แต่อีกหลายวันนะคะก็หวังหวยจะออกอาจารย์ยังไม่ได้ไปไปเช็คสูตรเลยนะคะว่าสูตรเก่าๆที่มันเข้าอยู่แล้วมันมันหลุดไปแล้วมันจะกลับมาเข้าหรือเปล่านะคะนะอันนี้เก้าศูนย์ห้านะจะเป็นงวดที่สิบแล้วก็มาที่คู่ทางนะคะต่อมาดูงวดที่สิบเอ็ดเลยนะ งวดที่สิบเอ็ดนี้ออกมาที่แปดหกเจ็ดนะคะเราก็มาดูนะคะจะมีคู่แปดกับเจ็ดนี่มีถึงสองคู่เลยค่ะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมงวดที่สิบเอ็ดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าที่มันเลขมันเหมือนกันปกติมันจะมาตัวเดียวนะคะเป็นเลขวิ่งนะคะที่ผ่านมานะคะอันนี้มาเห็นไหมคะพอเราไขว้กันมันก็มีลูกฟุกนะคะเข้ามาเป็นคู่ถางหรือว่าคู่โต๊ดได้นะคะ ใครจะเรียกคู่ถ่างก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียกเป็นโต๊ดก็ได้นะคะ คือสองตัวในสามตัวอย่างเงี้ยค่ะนะ มีสองตัวในสามตัวนี่ก็ถือว่าเป็นโต๊ดแล้วนะคะ แต่อาจารย์ก็จะเขียนให้ตามที่ตัวเลขมันมาจริงๆนะคะ ว่ามันมาแบบถ่าง เหมือนถ่างขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาเขาเรียกกันนะคะนะ ต่อมานะคะ เหมือนงวดที่สิบสอง งวดที่สิบสองแล้วนะ เอ่อเราก็ได้สี่ชุดนะคะ ออกมาหกหนึ่งแปดเราก็จะเจอคู่เนี่ยหกแปดแปดหกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็แสดงว่าเนี่ยค่ะ อ่า คู่ทางอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม นี่ นี่ค่ะ อ่า ต่อมานะคะอาจารย์ขอ เอ่อ เปิดไป อีกหนึ่งหน้านะ ค่ะ ต่อมาดูงวดที่สิบสามเลยนะคะ งวดที่สิบสามนี้นะคะ ก็ได้สี่ชุดเหมือนเดิมนะ ออกมาที่เนี่ยค่ะท่านผู้ชม บางทีเราได้เป็นคู่โต๊ดเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นงวดที่สิบสามนี้ก็คือมาที่ตัววิ่งนะคะ มันได้แค่เลขหนึ่งตัวเดียว มันไม่มีเลขเก้านะคะท่านผู้ชม มันก็ได้ตรงนี้อาจารย์ใส่สีให้นะ หนึ่งก็เป็นนี่ค่ะ ตัวเลขหน้านี่เลย นะคะ ต่อมานะคะ งวดที่สิบสี่นะ งวดที่สิบสี่นะก็มีสี่ชุด ออกมาที่หกสี่สองนะคะ เราก็จะเจอคู่หกสองอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นอาจารย์ ได้หกกับสองนะคะ ไม่มีเลขสี่ก็เป็นคู่ทางนะคะ หลังจากเข้าวิ่งแล้วก็เข้าทาง สรุปว่าทั้งหมดสิบสี่งวดนี้ยังยังไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าบางทีมันมาตัววิ่ง มันก็เลย เออเสียสิทธิ์คู่โต๊ดไปนะ ตรงนี้นะคะหกกับสอง ต่อมานะคะ งวดที่ ติดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์หยับหน่อย สิบห้านะคะหวยออกมาที่ศูนย์หนึ่งสองนี่ค่ะ นี่ค่ะได้ อันนี้สองลดลงไปเหลือหนึ่งอันนี้ศูนย์ลดลงไปเก้าเนี่ยลองไขว้ดูนะคะ ก็เป็นสองศูนย์ เนี่ยค่ะ เนี่ยได้สองคู่เลยนะคะท่านผู้ชมได้สองคู่ ก็คือ คู่ นี่ค่ะ ก็เลยกลายเป็นโต๊ดแบบโต๊ดสามตัวไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สองศูนย์นะคะ ก็อยู่ตรงนี้นะเป็นคู่ถ่างหนึ่งคู่นะคะสองก็ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ก็เป็นคู่หน้านะคะอาจารย์ก็เลยเขียนไว้ว่าเป็นโต๊ดไปเลยนะคะ เป็นโต๊ดไปเลยนะ ไม่ค่อยสบายนี่ไม่ดีเลย เจ็บคอ อืม ตามนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูงวดที่สิบหกเลยนะคะ งวดที่สิบหก อ่ะ ออกมาที่หนึ่งเก้าหกนะคะ เข้าตัววิ่งนะ เข้าตัววิ่งเข้าที่เลขเก้านี่ค่ะ เลขเก้า คู่โต๊ดก็ไม่เข้านะคะ สูตรที่หนึ่งได้เลขเก้า สูตรที่สองก็ได้เลขเก้า ก็มาที่ตัววิ่ง ขาวิ่งต้องรอนะคะ รอจนกว่าจะจะทำได้ลักษณะแบบนี้นะคะ คือได้ได้เลขซ้ำๆกันนี่ค่ะ ก็ลองลองวิ่งดูนะคะ แต่อาจารย์ก็ไม่ทราบนะคะ ว่าสูตรนั้นมันจะเดินไปต่อหรือเปล่านะคะ เราก็ทำไปตามสูตรนะคะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ ก็ทำมาส่วนตัวมาหลายงวดแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เลย เอ่อนำมาแบ่งปันนะคะ เริ่มแบ่งปันตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะ ก่อนงวดที่แล้วก็ให้ดูตัวเลขอยู่ อาจารย์ก็ไม่ทราบ ไม่นึกว่ามันจะเป็นมาเป็นคู่หน้านะคะ นึกว่าจะมาเป็นตัววิ่งลักษณะแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นึกว่าจะมาเป็นตัววิ่งนะคะ ต่อมาเป็นงวดที่สิบเจ็ดนะก็ สี่คู่ชุดนี้ออกมาที่แปดศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ได้เป็นคู่ทางนะคะ คู่ทาง ใกล้จะถึงความจริงแล้วค่ะท่านผู้ชม นะ ต่อมานะคะ งวดที่ สิบเจ็ดแล้วก็นี้ก็งวดที่สิบแปดนะคะ งวดที่สิบแปด อ่าออกมาที่สี่หนึ่งเจ็ดนะคะ ไม่มีสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็สี่เจ็ดเลยนะ มีแต่เลขเจ็ดนะคะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดด้วยนะคะ แต่ว่ามันมันไม่เข้าในหวยที่ออกนะคะ ก็แสดงว่ามันมาที่ตัววิ่งนะคะ นี่ค่ะนะ ต่อมานะคะ ดูงวดที่ สิบเก้าต่อเลยนะคะ สิบเก้า ออกมาที่สี่ศูนย์ห้านะคะ ก็จะได้คู่ สี่ศูนย์นี่ ต่อมานะคะห้าเก้าสี่นะ ก็มาที่คู่ทางนะคะท่านผู้ชม อืม นี่ค่ะ ยี่สิบสองแล้วนะคะ ใกล้ความจริงแล้วห้าสามแปดก็มาจากคู่ทางนะคะก็มานี่ค่ะงวดนี้จะเป็นคู่ท้ายเลยนะคะ เข้ามาคู่ท้าย ถ้าใคร ลองเสี่ยงเป็นคู่เอ่อสองตัวก็ ก็ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขมันน้อยชุดนะ มันแค่สี่ชุดเอง ถือว่าน้อย สุดๆแล้วค่ะที่อาจารย์ทำได้ส่วนใหญ่โต๊ดบางทีบางทีก็ได้สามตัวนะคะ บางทีก็ได้ เออไม่ใช่นะคะ ได้เก้าชุดนะเก้าชุดโต๊ดบางทีก็สี่สามเป็นสิบสองชุดโต๊ดนะอ่ามันจะส่วนใหญ่มันจะเข้าดีนะคะ ไม่หลุดเลยนะคะ ถ้าเป็นสิบสองชุดกับ กับเก้าชุดนะคะอาจารย์เอาจากสูตรเด่นต่างๆนะคะอาจจะไม่ใช่จะอาจจะเป็นสูตรลับแลสูตรแปลกสูตรคู่ขวัญอะไรเงี้ยหรือว่าเลขลับวงในนะคะเอามาจับไขว้กันนะคะถ้าตัวสูตรไหนมันไม่เหมือนกันเนี่ยแต่ถ้ามันเหมือนกันนี่ก็โอกาสการไขว้มันก็เผื่อมันมาตัวชนมันก็จะเสียสิทธิ์ไปนะคะงวดที่ยี่สิบสองนี่สามสอง นะคะก็จะเจอเป็นคู่ท้ายนะคะคู่ท้ายสองงวดแล้วนะคะนี่ค่ะ จากคู่ท้ายอันนี้มันอันนี้คู่หน้านะคะท่านผู้ชมอาจารย์ไปเขียนเป็นคู่ท้ายอ่ะเขียน เขียนผิดอีก คู่ท้ายอันนี้ เจ็ดศูนย์คู่หน้า ไม่โทรก็ผิดตำแหน่ง เดี๋ยวหาว่าภาษาไทยวิบัตินะคะท่านผู้ชม เขียนใหม่เนาะ มีเวลาไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมนะ อาจารย์ก็ทำเมื่อคืนนี้ทำให้มาคัดลอกมาเมื่อคืนนี้เองนะคะท่านผู้ชม ต่อมานะคะ ตรง อ่าสามสองเนี่ยอันนี้ให้มันแห้งก่อนมาเป็นงวดที่ยี่สิบสามเลยนะคะงวดที่ยี่สิบสามแล้ว ก็ได้เป็นอะไรคะเจ็ดศูนย์สาม ออกมาที่ คู่หน้าเดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้ก่อนนะ แห้งยังเนี่ย แห้งไม่แห้งก็เขียนแล้วนะคู่หน้า ย้ายไม่โทรหน่อยนะให้มันตรงคู่หน้า ใครรักแล้วก็สงสารอาจารย์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ กดอะไรคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะคะท่านผู้ชมแต่ถ้าไม่อยากกดก็ไม่เป็นไรนะคะอาจารย์ไม่บังคับนะคะใครทำตามที่อาจารย์ขอก็ขอให้ได้รับโชคไปนะคะ รับโชคในงวดวันที่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเลยนะคะ รับโชคไปแล้วจะได้มีเงินไว้เที่ยวงานลอยกระทงนะจะมีหรือเปล่าอาจารย์ไม่ทราบนะปีนี้นะ อ่าวันนี้งวดที่ยี่สิบสี่นี่นะคะยี่สิบสี่ก็อ่าจะได้สี่ชุดเนี่ยค่ะเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์ให้ดูเปิดๆตัวเลขไปนู้นนะงวดที่ออกหกหกเก้าเนี่ยนะคะ เอออาจารย์เข้าใจว่ามันจะวิ่งเจ็ดนะวิ่งเจ็ดแล้ววิ่งหกสองตัวนี้น่ามีในบนนะโอ้ไม่นึกว่ามันจะมาเป็นคู่หน้านะคะท่านผู้ชมนะหกหกเก้าเลยนะคะ ไปตรงกับสูตรเด่นบนชัวร์จริงเนี่ยนะคะเนี่ยมี เอฟ ซี ทางของทางช่องนะคะได้รับโชคกันไปหลายท่านเลยนะคะ อาจารย์ก็ดีใจด้วยนะใครได้ใครไม่ได้ก็สู้ต่อนะคะ สู้กันไปนะ ถ้าใจเรารักสักอย่างนะคะท่านผู้ชมต่อมานะคะมาดูงวดที่แล้วที่แล้วที่แล้วนะคะงวดที่แล้วเลยนะคะอาจารย์ให้ดูแบบนี้เลย งวดที่แล้วก็คือ เอ่อเป็นงวดที่ยี่สิบห้านะคะ อาจารย์คิดคำนวณบวกลบคูณหารมาได้เรียบร้อยแล้วก็คือได้ศูนย์กับเก้านะคะและหกกับห้านี่ออกมาที่ เอ่อ หนึ่งศูนย์หกนะคะหนึ่งศูนย์หกก็จะเข้ามาที่คู่ท้ายเลยนะคะอ่างวดที่แล้วอาจารย์ก็ให้เด่นไปที่ศูนย์หกนะแล้วบางบางบางที่อาจารย์ก็ให้เป็นศูนย์ห้าด้วยนะคะศูนย์หกกับศูนย์ห้านี่แหละเป็นบางคลิปนะคะบางคลิป <coughs> บางคลิปก็ให้หมดนี่เลยนะคะให้จัดหมดนี่เลยนะคะหาตัวมาใส่นะคะ ตัวที่เป็นหลักร้อยนะคะสองกับเก้าเอามาใส่ก็หลุดเหมือนกันนะคะเอาตัวเด่นระยะยาวนะคะอ่ายาวกว่าสูตรสองสูตรนี้อีกนะคะท่านผู้ชม ได้ที่สองกับสามนะคะแต่สูตรนั้นนะถ้าหลุดแล้วมันเข้านะคะ ทุกครั้งที่หลุดจะเข้าเสมอเลยนะคะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้ไปนะได้สองกับสามแล้วมันชนสองหลักร้อยใช่ไหมคะสองเด่นเด่นสองชนสองหลักร้อยอะไรอาจารย์ก็จัดไปเลยสองศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมโอ้โหหัวใจแทบวายนะคะ ใครไม่มาเป็นอาจารย์ไม่เข้าใจหรอกนะคะว่า คนทำสูตรนี้บางทีแทบช็อกเลยนะคะ นี่ค่ะแต่ เอฟ ซี ของทางช่องบางท่านก็เอาหนึ่งไปด้วยนะคะเพราะว่ามันจะมีเด่นนะคะชุด ชุดแปลกนะคะงวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งสองนะคะก็เอาเอาหนึ่งกับเอาหนึ่งกับสองมาใส่นะคะเขาก็ถูกไปสามตัวเลยนะคะสามตัวตรงๆเลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับงวดนี้ท่านผู้ชมคะรอผลอยู่วันที่ วันวันที่หนึ่งนะคะพฤศจิกายนนี้พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะคะรอผลว่าจะเข้าต่อหรือเปล่านะคะท่านผู้ชม สูตรหวยทุกสูตรนะคะมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะคะถ้าเกิดเข้าต่ออาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะแต่ถ้าสูตรหลุดไปนะคะอาจารย์ก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ล่วงหน้าเลยนะคะท่านผู้ชมแต่อาจารย์คำนึงถึงสูตรต่างๆที่อาจารย์สอนไปอาจารย์มองเห็นว่า สูตรบางสูตรนะคะอย่างบางสูตรสูตรที่อาจารย์ลงให้นะคะอย่างพวกสูตรเหล่านี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะจะเป็นการคิดที่แบบง่ายๆนะคะไม่ได้ยากอะไรนะคะคิดแค่สองสามที่มาบวกบวกกันบางบางที่ก็สองจุดบวกกันเองนะคะก็สูตรก็เดินดีนะคะแล้วเราก็ใช้มาตลอดปีนี้เลยนะคะมีเข้ามีหลุดอะไรอย่างนี้นะคะ และโต๊ะอาจารย์ก็จับไปให้แล้วนะคะสี่สามสิบสองชุดนี้นะคะเราต้องคำนึงถึงสูตรเหล่านี้ด้วยพอเราเอาสูตรเหล่านี้นะคะเนี่ยเป็นคู่ขวัญเป็นแปลกรับแลรับวงในแล้วก็สูตรกู๊ดนี่ค่ะแล้วก็จะเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตรงอมตะบนนี้ด้วยนะคะแล้วก็มีย้อนงวดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ละสูตรนี่นะคะท่านผู้ชมต้องเอามาคำนึงถึงกับสูตรนี้ด้วยอาจารย์ดูแล้วนะคะมันได้เลขเออเลขเขาเรียกว่าอะไรเลขทับกันนะคะคือเลขเลขตัวเดียวกันนะคะเลขซ้อนกัน เลขชนกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ว่าโอกาสการเข้านี่นะคะน่าจะเออเกือบเป็นครั้งที่แล้วอาจารย์เขียนไว้ตรงตรงสูตรนี้นะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วในในที่นี้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่ามันไม่ยังไม่หลุดเลยเท่านั้นเองนะคะอ่างวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ก่อนต้องเขียนไว้ตรงนี้นะ เนี่ยตัวนี้ก็น่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะท่านผู้ชม อันเก่าอาจารย์ก็เขียนไว้นะคะ ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก็เข้ามาจริง ๆ นะคะท่านผู้ชม อ่าคราวนี้เราก็ลองแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมนะ แคปหน้าจอตัวอย่างไว้ด้วยเดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อย นี่ค่ะ ของวันที่หนึ่ง นี่ค่ะนะ อ่า ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็ชมมันผ่านไปนะคะ เออ มีอะไรก็มาคุยกับอาจารย์คอมเมนต์ได้นะคะ ขอให้คอมเมนต์อย่างสุภาพนะคะเอาสำหรับคลิปคลิปนี้อาจารย์ก็ฝากไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกับอาจารย์ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ